We will never die. Trance will play tonight. We will never die. We wanna live forever.
สวัสดีครับเข้าสู่รายการ P4G Play4Gamer รายการเกมคนเล่นเกมกับผมวินคุง
สวัสดีครับเข้าสู่รายการ P4G เป็นเกมเกมรายการของคนเล่นเกม กับผมปานคุงแล้วก็คุณอุ๋ยหายไปไหนเนี่ย
อ่าคุณอุ๋ยเขาติดภารกิจครับ
นึกว่าละลายไปอากาศธาตุไปแล้วหรือว่าเขากำลังพรางตัวอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นั่นนินจาใช่ไหมเนี่ย
โอเคก็เหลือสองคนเพราะว่าคุณอุ้ยติดภารกิจครับผมแต่เรื่องของวงการเกมแล้วก็ยังมีมาฝากกันเหมือนเดิม
<laughs> อืม ใช่แล้วครับผม ถูกต้องเลย
เริ่มจากฝั่งของไลออนกันดีกว่าครับผม
ออนไลน์นะอ่าโอเคครับ
โอเคออนไลน์ แม้เสียอย่างนี้ใช่ว่าข่าวแรกแล้วก็เป็นข่าวที่ปลีมปลีปิติใช่ไหม
ถูกต้องเลย
มันคือข่าวอะไร
เกมปิด
ทุย ไอตัวกาลกินี อ่านที่เลยวิ่งกับเกมปิด
<laughs> แต่อาทิตย์นี้มัน ขอใช้คำนี้แล้วกันนะ ปี๊ดปิด
ปิดปิดทำไมอ่ะ
ปี๊ดปิดอาทิตย์นี้รู้สึกว่ามันจะกลายเป็นเทรนด์แล้วเนี่ย
ยังไง
เพราะว่าอาทิตย์เดียวนะครับเกมปิดสี่เกม
โอ้โหดูมันเอาข่าวหนึ่งสัปดาห์กับการปิดเกมหนึ่งเกมไม่พอครั้งนี้เอามาสี่เกม
<laughs> เอามาสี่เกมเลยครับ
ไอตัวกาลกินีโคตร
อ่ะเข้าเกมแรกกันเลยดีกว่า
เขียนอะไรปิด
อ่ะ
เกมอะไรจะเป็นผู้โชคดี
จากค่าย DigiCraft นะครับคือเกม Hime Garden ครับผม
อ๋ออันนี้เกมเว็บบราว์เซอร์
อ่าแน่นอนเป็นเกมที่นะน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง
เพจผลที่ปิดคืออะไร
อ่าเหตุผลที่ปิดนะครับเขาบอกว่ามีข้อจำกัดในสัญญาครับเพราะว่าซึ่งไม่อาจให้แบบมีการแก้ปัญหาของตัวเกมที่เกิดขึ้นได้
แสดงว่าเป็นปัญหาของทาง developer
ใช่เหมือน ก็มีหลายเกมที่ปิดเพราะว่าเรื่องแบบนี้เยอะพอสมควรนะครับ Hime Garden นะครับจะปิดบริการในวันที่เก้ากรกฎาคมครับผม
อืม ครับผม
อืมเกมต่อไปคือเกม แอล โอ อี ครับผม
แอล โอ อี
ของทาง True Digital Plus ครับผม
โอ้โหเกมนี้เกมแอคชั่นกระแทกคีย์บอร์ด
ใช่ ใช่รู้สึกว่าจะโดนกระแทกจนปิดไปเลย <laughs> กระแทกจนปิดเลยอ่าก็นะตามธรรมชาติครับผมแต่เกมนี้ตามธรรมชาติก็คือ
เฮ้ย
เป็นการหมดสัญญาครับผม
หมดสัญญาอืมไม่ต่อ
อืม ก็เขาก็รู้สึกว่า มีเป็นการตัดสินใจของผู้พัฒนาเกมเองนะครับที่จะไม่มีการต่อสัญญา
อันนี้เป็นไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เกมแรกที่โดนอย่างนี้เพราะว่าเกมอย่างขาด M-Star ก็คือทาง
ใช่
developer ก็ไม่ให้ อี ซี ต่อสัญญาเหมือนกันแล้วก็เอาไปให้ทาง Netmarble
Netmarble ใช่อืมใช่แล้ว
เป็นผู้ให้บริการต่อแทน ก็เจ้าของเกมก็สั่งมาก็
นะ เขาสั่งมาก็ต้องอย่างนั้นแหละปิดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมครับเกมเกมที่สามครับเกมนี้น่าจะรู้จักกันดี
<laughs> เกมคือ
Ragnarok ภาคสองครับผม
อ่าไม่แปลกใจว่ะ ไม่แปลกใจว่ะ
อ่า ก็
แต่รู้สึกว่าต่อให้เขาปิดบริการเขาก็ยังย้ายฐานคนเล่น ย้ายข้อมูลไปที่เซิร์ฟอเมริกาเหนือต่อ
อืม ใช่แล้วนะครับ
ก็ยังดีนะก็ยังดีที่จะเล่นต่อ
ก็เหตุผลที่ปิดนะครับขอใช้คำจากที่เขาเขียนมาเลยละกัน
ว่า
บอกว่า ตัวเกมไม่ได้สนองตอบ เกมเมอร์เกมเมอร์ไทยอย่างที่คาดหวังไว้นะครับรวมทั้งการแก้ปัญหาของตัวเกมจากผู้พัฒนาก็ยังไม่มีความชัดเจนอีกด้วย
มันไม่ใช่เรื่องแปลกว่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าทีมพัฒนาโอสองเขาแยกไปทำเกมใหม่หมดแล้ว
<laughs> อืม
เออ
อืมก็สำหรับ อาร์ โอ สอง นะครับจะเปิด จะปิดในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ
ครับผม อืม
อ่าเกมสุดท้าย นักเลี้ยงมังกร Dragon Prophet
ดราก้อนกินเป็ดมังกรกินเป็ด่ในที่สุดก็ปิดบริการ
ใช อัศวินมังกรครับอ่าปิดปิดบริการซะแล้วก็แต่ข่าวนี้รู้สึกว่า ไอ ดี ซี ซี เนี่ยเขาไม่ได้บอกเหตุผลมา
อ้าวเป็นกรรม
นะครับ
หมดสัญญาหรือว่าเกมพัฒนามีปัญหา
ไม่ได้บอกอะไรเลย
นั่นแหละครับเลยเราก็ไม่รู้เลยเป็นเป็นเกมที่ในข่าวของเราที่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงปิด
ใช่แต่เขาพูดอย่างเดียว ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
มัน <laughs> มันเป็นการพูดของคู่เกมอยู่แล้ว
<laughs> เออนั่นแหละเขาบอกแค่นี้แหละ
เออ เออ
ต้องขอโทษด้วยที่ต้องจำเป็นต้องปิดอะไรประมาณนี้แต่เขาไม่ได้บอกเหตุผลมานะครับ
อ่ะ
ก็ต้องบอกว่าเกมนี้จะปิดในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมครับผม
โอเค
อ่ะ อ่ะไหนๆก็เกมปิดไปแล้ว
อืม
อ่ะมาดูเกมเปิดกันบ้างดีกว่า
อ่ะก็ยังดี
อ่ะ MSeed ครับผม
เอ็ม ซี
เจ้าของเกมชื่อแปลกๆอะไรปีที่แล้วนะอะไรนะโดเลยดีออก
เออนั่นแหละ
ไออะไรดอกๆเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> อ่ะครับผมก็จะได้เปิดเกมที่สองของเขาแล้วนะครับ
<laughs> อ่า
นั่นก็คือเกม เทพเจ้าไซอิ๋วหนึ่งเจ็ดแปดเก้าครับผม
หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นี่มันปีคริสต์ศักราชหรือปีพุทธศักราช
อ๋อไม่ใช่หรอก <laughs> ผมถามเขามาแล้วล่ะ
คุณคือ
มันคือเปิดให้บริการวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดตอน แปดโมงเก้านาทีครับผม
โอ้โห ใช้
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
ใช้ชื่อเกมมาเป็นมันเปิดเกมนี่เองโอ้โห
ลึกซึ้งลึกซึ้งอ่าต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ ถือว่า เป็นเกมที่เอ่อ เกมไซอิ๋วอ่ะอ่าชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นเกมไซอิ๋วแหละแต่ออกแนวแนวว่าออกจากแนวบองบองเฮฮา
อ่ะ อืม ดูจากเสียงภาพก็น่าจะรู้ว่าแหละ
เออผม เขาใช้ทีมคอเกตด้วยนะ
อืม
ในการพากย์ต้องบอกว่าทีมนี้สนุกกันพอสมควร
โดยเฉพาะเวลาคำซับนรก
ใช่ประมาณนั้นแหละ
<laughs>
<laughs> อ่ะซึ่งในตัวเกมนี้นะครับเราต้องรับบทเป็นพระถังซัมจั๋งครับผม
อ่ะ
ในการที่จะเปิด รับลูกศิษย์ในการอัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับ
อืม
อ่าซึ่งเราตัวตัวเราเองเนี่ยสามารถเปิดรับได้ตั้งแต่เซียน
อืม
มารก็ได้
อืม
เออ
หมายความว่าครั้งนี้คณะเดินทางจะไม่ใช่แค่
ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ลิงหมูแล้วก็เออนั่นแหละ
กะปะ ก็จะมีมารเซียนเทพ
อืม
อ่าโอ้โหแบบสามารถสามารถนะสามารถเจ๋งมากเลยเกมเนี้ย
อืม
นั่งเล่นมาละเป็นเกม Turn Based นะครับ Turn อ่า
ครับ
Turn Based ก็ สามารถ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ
อืม
ก็ แน่นอนโอ้ยทาง P4G เราอ่ะมี กิจกรรมร่วมกันด้วย
อ๋อ
อ่าก็ใครที่เล่นเกมนี้โหลดแล้วอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะสามารถมารับไอเทมพิเศษได้เลยครับผม
โอเค
อยู่ท้ายข่าวเปิดตัวเกมนะครับอ่าโอเคครับข่าว
อืม
Game Online ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผม
มันมีแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด โอเคมาฝั่งของ บี ซี กันก่อนนะครับผมก็ในส่วนของฝั่ง บี ซี เราจะข่าวนี้ก่อนเลยผมเชื่อว่าสาวกเกมแฟนเกม Mafia
อืม
ต้องสนใจข่าวนี้เพราะว่าทาง Take-Two เขามีการจดทะเบียนโดเมนที่ชื่อว่า Mafia สาม The Game
อืม
จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยมีการยืนยันว่าเขากำลังมีการพัฒนาในส่วนของเกมภาคที่สามของเกมซีรีส์ของทาง ทู เค Game อยู่
อืม
ตอนนี้เขาไม่บอกว่าเป็นเกมอะไรตอนนี้เรารู้แล้วว่าเกมอะไร
เพราะรู้สึกว่า พวกเกี่ยวเรื่องความลับ
อ่า
ของทางราชการของทางบริษัทพวกนี้นะ
อ่า
ส่วนใหญ่ระยะหลังเนี่ยเอ่อพวก เกมเมอร์หรือว่าคนแฟนๆที่อยากจะรู้เนี่ยเขาไปดูตอนจดลิขสิทธิ์เลย
อ่า อืมก็แต่ว่าอย่างว่าคือยังไม่มีภาพออกมาว่าจะเป็นยังไงในเรื่องจะเป็นอย่างไรก็ก็เกมจะวางขายตอนไหนก็รอติดตามมันต่อไปนะครับผม
อืม อืมและที่สำคัญคือภาพก็คือดูภาพก่อนไปก่อน
โอเคตอนนี้ไปข่าวที่สองนะครับผมมาฝั่งของฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างครับผมกับ Shinji Mikami
อืม อืม
พระเจ้าของ Resident Evil
อืม
อืมผู้ให้กำเนิดของเกมแฟรนไชส์ Resident Evil ที่ตอนนี้ออกมาจาก Capcom แล้ว แล้วก็มาทำเกม The Evil Within นะครับผม เขาบอกมาว่าเขาอยากจะทำเกม Dino Crisis ใหม่
อืม
อืม คือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกระแสจากไอ้ Jurassic World หรือเปล่านะ
แต่จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ย
อ่า
ผมเล่นอยู่นะ
อืม
ตอนภาครู้สึกว่า PlayStation หนึ่งเนี่ย
ใช่
เป็นเกมที่ต้องบอกว่าสนุกมาก
สนุกมาก
แล้วก็โหดมหาหินเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเอ่อตัวไดโนเสาร์เนี่ย
อ่า
มันจะต่างออกไปจากซอมบี้
ถูกต้อง
ไดโนเสาร์เนี่ยมันจะมาถึงคุณแบบกระโดดมาเลย
อ่า
มันจะต่างจากซอมบี้ที่แบบฮือแล้วค่อยมา
ก็คือว่าเป็น ก็คือว่าเป็นความยากที่ท้าทายกันในในเกมสมัยนั้นแต่อย่างว่าแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม ใช่
เพราะว่าเขาไม่ทำแคปคอมแล้ว เพราะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาออกมาต่อตั้งบริษัทของตัวเองในนามของ Tengo Gameworks ซึ่งก็ถึงว่าผมว่าคือเขาทำเกม The Evil Within อยู่ ซึ่งกำลังจะมีภาคสองต่อ
อืม
ก็เราดูต่อไปว่า Capcom หรือแคปหมูจะเอา Dino Crisis เอามารีเมคแทน Shinji Mikami ไหม
<laughs>
ก็
หรือหรือว่า
ไป
Shinji Mikami จะสร้างเกมใหม่แทน <laughs> โดยใช้ชื่ออะไรนะ
ชิน ไครซิสไดโด
ไคสิไดโน
โอเคมาปิดท้ายข่าวที่น่าจะไม่หากับเกมปิดสยองขวัญกันดีกว่า
โอ้
อ่าก่อนหน้านี้คือเราก็รู้กันว่าทางฮิเดโอะโอจิมะ
อืม
อืมก็ เทพแห่งเกม
ชื่อคุ้นๆอีกแล้วนะเนี่ย
ถูกต้อง
อืม
มีชื่อเขามาเมื่อไหร่เป็นข่าวทุกที
อืม
จากผู้พัฒนาของ Metal Gear Solid ที่สมัยนั้นเนี่ยคือเมื่อปีที่เมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยเขามีการประกาศโปรเจกต์ของเกม Silent Hill ในฉบับของโคจิมะ
อืม อืม
ชื่อว่า Silent Hill P T นะครับผมซึ่งณปัจจุบันนี้คือโดน cancel ไปแล้วโดยโคนามิ ทำให้แฟนๆเกมสยองขวัญสยองขวัญหลายคนเนี่ยเขาอยากจะบอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเกมเกมเขาทำสุดยอดนะ
คำตอบคำ คำตอบคือไม่พอใจนั่นเอง
เออถูกต้องจนแม้แต่อะไรนะผู้พัฒนาของเกม Goat Simulator ยังบอกเลยว่า
<laughs> อืม
โคจิมะ เอาขุดเอาโปรเจกต์เกมนี้มาทำต่อนะได้โปรดแต่
ตัวอยากเล่นว่างั้นเถอะ
ถูกต้องแต่ว่าก็
<laughs>
ความฝันของโคจิมะหรือแฟนๆเกมงานนี้ก็อาจเป็นจริงเพราะว่ามีเกมใหม่ออกมาซึ่งเป็นเกมที่เขาบอกมาเลยว่าเขา ได้รับแรงบันดาลใจในการทำเกมนี้มาจากโคจิมะก็คือ Silent Hill ตัวนี้แหละ
อืม
ก็แถมบรรยากาศการเล่นเกมเนี่ยสื่อหลายสื่อเกมเมอร์หลายคนที่เห็นคลิปเกมเนี้ยณตอนเนี้ยเขาบอกมาเลยว่าเฮ้ยใกล้เคียงว่ะ ยิ่งภาพเกมออกมาสวยเหมือนเหมือนคล้ายๆกันด้วย
อืม
แต่เกมนี้ชื่อว่า Allison Road นะครับผมใช้ Unreal Engine สี่ ในการพัฒนาเกม
โอ้โห
แล้วก็จะ support กับอุปกรณ์ วี อาร์ ในการเล่นเกมนี้ด้วย โดยจากคลิป trailer เนี่ยก็เห็นได้เลยว่ามันเป็นการสำรวจสิ่งต่างๆภายในบ้าน จนทำให้ว่ามีอะไรแปลกๆโผล่มาก็ตามคลิปนี้ไปนะครับผม ตัวเกมมีแผนลง PC ด้วย แล้วก็มีการเอาลงกับ
อืม
Steam Greenlight ไปที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
มีแผนว่าจำหน่ายในช่วงของไตรมาสที่สามของปีหน้าก็สนใจก็ข้างล่างคลิปนี้ของเรามีการแปะลิงก์เอาไว้แล้วก็เข้าไปโหวตกันได้
อืม ปกติแล้วคุณก็จะบ่นไม่ใช่เหรอว่าอยากให้เกมลงคอนโซลมาลง PC จังเลย
ก็มาแล้ว
นี่ไงสมใจแล้วไง
ก็มาแล้วแต่ว่าเกมนี้กูไม่เล่นเข้าใจไหม
<laughs> เล่นดิเล่นดิ <laughs>
เอามาคุณอุ๋ยอ่ะคุณอุ๋ยไม่อยู่
คุณอุ๋ยไม่อยู่หรอกนะ
เอามาฝั่งคุณอุ๋ยคุณยังไม่อยู่แต่ก็ยังฝากข่าวคอนโซลมาให้เหมือนกันนะครับผม
อืม
ก็ ข่าวแค่คอนโซลข่าวแรกครับผมกับเทมซีรีส์ของ Tales of คุณคุ้นไหมคุณวิน
อืม โอ้เคยเล่นตั้งแต่สมัยนู้นแต่แต่จนตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
ก็เกมมันนานมากณปัจจุบันนี้การมันจะครบรอบ ยี่สิบ ปีของเกมซีรีส์นี้แล้วนะครับผม
<laughs> อืม
และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองของการครบรอบ ยี่สิบ ปีของเกมซีรีส์นี้จะเป็นของทั้งเกมภาคใหม่แล้วก็แอนิเมชันที่จะฉายในปีหน้าด้วย แต่มาฝั่งเกมก่อนก็เกมเนี่ยของภาคแปดจะชื่อว่า Tales of Berseria มีการเปิดตัวว่าตัวเอกจะเป็นผู้หญิงเป็นภาคแรกของเกมนี้นะครับผม
อืม
แล้วก็ตัวเกมจะมีโลกทัศน์ที่หลากหลายแล้วก็การเดินทางจะเน้นไปที่การเดินเรือเท่านั้นส่วนข้อมูลอื่นๆก็ยังไม่ทราบตามสไตล์ของเกมคอนโซลญี่ปุ่นแม่งกักเอากักอีก
อืม แล้วมาบอกอีกทีตอนใกล้ๆไง
ถูกต้อง แล้วมาถึงว่าขนาดได้ว่าแต่หาตอนไหนไม่บอก
<laughs> ไม่บอกอะไรเลยแล้วสักพักหนึ่งพรุ่งนี้จะออกอ่ะบอกแล้วจะออกนะจะออกนะ
ถูกต้อง ตามนั้น โอเคถูกด่ากันไปสำลักเลยกูโอเคข่าวที่สองของฝั่งคอนโซลน่าจะถูกจอน่าจะถูกใจสำหรับแฟนๆมูเอะ นะครับผมก็แฟนๆเกมค่ายในโกลพัท
อืม
ก็เตรียมตัวหยอดกระปุกกันได้เลยเพราะว่าเกม Fighting ที่เรียกเอาตัวละครเซลจากค่ายของไนโตรพัท
อืม
จะเป็นการทำเป็นเกม Fighting มารวมกันครับผมก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลออกมาแล้ว โดยในภาคของคอนโซลเนี่ยจะเป็นการเพิ่มตัวละครขึ้นจากภาค arcade อ่าหมายความว่าเกมนี้มันเคยเป็นตู้กู้เกมมาก่อน
ใช่มันเป็นเกมตู้มาก่อน
ตัวละครใหม่ที่จะปรากฏปรากฏตัวในภาคนี้ก็คือโฮมูระจากเกมเซรันคางูระเกมนินจาชุดขาดอะไรชื่อ
ชุดอะไรนะ
ชุดขาดนินจาหนุ่ม
โอ้โห
<laughs> นอกจากนี้จะมีตัวละคร
จะขาดให้ดูไหมเนี่ย
ไม่รู้สิไม่น่ามี <laughs> แล้วก็จะมีตัวละครอย่างอันอาชิตจากเกม Demon Blade ก็มาด้วยครับผม
อืม
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นการเปิดตัวละครอย่างซูเปอร์โซนิโกะไปแล้วแต่ว่าส่วนวันจำหน่ายของเวอร์ชันคอนโซลก็ยังไม่ระบุแต่ถ้าแฟนๆจะอยากเล่นก่อนก็ต้องไปที่ตู้กู้เกมก่อน
อืม
ซึ่งตู้เกมนี้ก็ยังไม่มีในไทยเช่นนั้น
ไปญี่ปุ่นเถอะ
ถูกต้อง <laughs> โอเคไปท้ายข่าวกันที่ไฮไลท์เด็ดหนึ่งอย่างของงาน
<laughs>
E3 ซึ่ง
อืม
ยังไม่มาพูดกันกับเกม Uncharted สี่
อือหือ
ภาคจบของ ซีรีส์นี้นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเกมซีรีส์เนี่ยมันสามารถทำยอดขายได้มากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านชุดเลยนะคุณวิน
โอ้โห
เยอะมากแล้วก็จะบอกว่าภาคสามก็มีดราม่าด้วยเพราะว่าทางทีมพัฒนาเขาอยากให้จบก็จะภาคสามแล้วแต่ก็ฝืนทำเพิ่มจนจบไม่ลงฉะนั้นแล้วภาคสี่จึงต้องเป็นการจึงต้องเป็นภาคจบที่สมเกียรติหน่อย
อืม อืมสุดท้ายก็พอขายดีปุ๊บก็ภาคห้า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 
เออน่าจะเป็น ไม่ได้เป็นไปได้ถ้าจะทำภาคก่อนผมมองว่าจะเป็นภาคแยกมากกว่าแล้วมันก็เป็นเรื่องใหม่ไปเลย
<laughs> อืม อืม หรือไม่ก็อาจจะเป็นภาค Zero ภาคก่อน
ไม่ใช่แค่หมูนะคุณ
หรือหรือไม่ออกแนวแนวอะไรนะเอ่อ Parallel World
มาแล้ว
แยกแยกอีกทางหนึ่ง
อ่ามาดูของข้อมูลของโกเกมกันก่อนก็โกเกมจากอาที่เปิดเผยใน E3 ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัวเกมจะเป็นการเน้นที่การเล่าเรื่องราวก็ดราม่าเป็นหลัก
<laughs> อืม
ฉะนั้นแล้วจึงเป็นไปได้ว่าตัวเกมจะไม่ได้ที่ Open World มาก
อืม
อย่างไรก็ตามเกมนี้ก็ Exclusive เฉพาะ พี สี่ เท่านั้นกำหนดการ ที่ออกขายออกมาขายเกมก็จะเป็นปีหน้า
อืม
จึงมีเวลาเก็บเงินอีกนานก็แล้วถ้าหมดเวลา Exclusive แล้วก็อย่าลืมมาลงฝั่ง PC กันบ้างนะครับกูรออยู่
หยอดวันละยี่สิบนะ
เฮ้ยจะบอกว่า E3 เนี่ยมันมีเกมเยอะมากมายนะรู้เปล่าว่าเกม Uncharted เนี่ยเป็นเกมที่
<laughs> อืม
ได้รับรางวัลเกมยอดเยี่ยมทางงาน E3 ด้วย
โอ้โหแต่ต้องบอกเลยเลยว่าหยอดวันละยี่สิบคงจะไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีเครื่อง
อืม ไม่หรอกผมมองว่ามันไม่พออยู่แล้วเพราะมันมีเกมอื่นจาก E3 เยอะแยะมากมายเลยอะที่รอให้เราเสียตังค์กันอยู่
<laughs> อืม ต้องบอกว่าอันนี้เป็น Exclusive ของ พี เอส สี่ เหมือนกันนะใช่ไหม
อ่า ครับ
งั้นก็แปลว่า Xbox ก็นอกจากจะมีดาบของคลาวมาเสียบแล้วก็ยังมีปืนนี่มายิงซ้ำอีกทีหนึ่งใช่ไหม อ่ะว่ากันต่อไปแล้วกัน
ครับผมข่าวทั้งหมดของเราก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผม
นะครับ แน่นอนกิจกรรมประจำของเรานะครับ
แต่แก
ดี เค เอส Digital Key Store ครับแต้มสะสมจำนวนห้าสิบแต้มนะครับก็ยังรอทุกท่านอยู่นะครับ
อืม
ก็ อยากจะ ลดราคาร้าน ดี เค เอส นะครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดราคาร้านเขาเลยเหรอคุณจะไปซื้อร้านเขามาเลยเหรอ
สามารถ ผลิตภัณฑ์ของเขาแหม product ของเขาแหมถ้าอยากจะรู้กติกาก็แอดมินก็รอตอบอยู่นะครับ
โอเค โอเคสุดท้ายก็ขอขอบคุณ ดี เค เอส Data Key Store
จูโรปี้
เว็บเกมเทพครับผม
เมกา เอ็กซ์ Game
สนุก ดอท คอม
ร้านเฮียปัน ดอท คอม ครับผม
แล้วก็ Manager Game ครับผม
ครับผม
โอเคสุดท้ายขอขอตัวลาไปก่อนแล้วก็สัปดาห์หน้าถ้ามีผิดพลาดคุณอุ๋ยก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม
เออไม่ต้องควานหาก็ได้
เออคือว่าเขาพังตัวข้างหลัง
ไม่ดีละมั้ง
โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าตัวไม่อยู่ก็นินทากันสนุกปาก
นั่นแหละ
หัวเราะอะไรเนี่ย